สวัสดีครับชาว Story guide วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง พีระมิด พีระมิดคือสิ่งก่อสร้างมหึมาที่มีฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านจะเป็นด้านสามเหลี่ยมประกอบ กันสี่ด้าน ด้านข้าง ของพีระมิดบางแห่งจะเรียบ แต่บางแห่งจะเป็นขั้นบันได ถือว่าได้เป็นอารยธรรม โบราณที่หลงเหลือ ไว้ และมีคุณค่าแก่ประวัติศาสตร์โลกมากเลย พีระมิดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์แล้ว เพราะชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อว่าฟาโรห์ของพวกเขาจะกลับมาจากโลกแห่งความตาย จึงมีการทำมัมมี่ของฟาโรห์ขึ้น และนำไปเก็บไว้ที่พีระมิด เพื่อรอวิญญาณฟาโรห์หวนคืน